หากใครที่ติดตามผลงานละครที่สะท้อนวัฒนธรรมความเป็นอีสาน เชื่อว่าเกินครึ่งผลงานที่ติดตาม จะต้องมีนักร้องนักแสดงคนดังอย่างเต๋าภูศิลป์วารินรักษ์ปรากฏอยู่ในเรื่องนั้นอย่างแน่นอนครับ ด้วย character ที่ชัดเจนของเต๋าภูศิลป์จึงทำให้เขาสามารถถ่ายทอดความเป็นคนอีสานออกมาได้อย่างชัดเจน ทั้งงานเพลงที่ใช้ภาษาอีสานเป็นสื่อถึงแฟนเพลง ไปจนถึงงานแสดงที่ใช้ภาษาอีสานในการนำเสนอ แต่ก็สร้างความเข้าใจและความประทับใจให้กับผู้ชมทั่วทุกภูมิภาคครับ เต๋าภูศิลป์สร้างชื่อเสียงมาจากการเป็นนักร้องลูกทุ่งอีสานที่มีผลงานเพลงฮิตมากมาย เขาเข้าวงการบันเทิงจากการที่อัดคลิปร้องเพลงเล่นกับเพื่อนลง YouTube ด้วยความที่คลิปนั้นมีผู้ชมเข้าไปดูเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ทางแกรมมี่เห็นแววความเป็นศิลปินในตัวเต๋าภูศิลป์และจึงติดต่อให้ไปทดสอบเสียง จนกระทั่งได้เข้ามาเซ็นสัญญากับทางค่าย และมีผลงานเพลงแรกออกมาคือ โฉมนาง และนั่งเฝ้าเขาจีบ ในอัลบั้มพิเศษ ยี่สิบ ปีแกรมมี่โกลด์ตามมาด้วยเพลงประกอบละครภาพยนตร์ ฝากเพลงถึงเธอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เขาได้มีอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกชื่อว่า จงหัวใจไว้ให้แน่ หลังจากนั้นเขาก็มีผลงานซิงเกิลออกมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี แม้ว่าจะไม่ได้มีผลงานออกมาในรูปแบบอัลบั้ม แต่เต๋าภูศิลป์ก็สร้างความประทับใจให้กับแฟนเพลงผ่านเสียงของเขามาอย่างต่อเนื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลง ถิ่มไว้ในใจ ซื้อกุหลาบให้เจ้าของ ผู้สาวเก่า จริงจังค่อยทักมา งานเพลงที่เต๋าภูศิลป์ได้มาร้องคู่กับฮายชุติมา รวมถึงผลงานเพลงล่าสุด แก้มอ่ำทำผลงานเพลงล่าสุดที่ปล่อยออกมาได้เพียงเดือนกว่าๆซึ่งมีกระแสตอบรับจากแฟนเพลงเป็นอย่างดี นอกจากนี้เขายังมีผลงานเพลงที่ร้องเพลงเพื่อประกอบละครและภาพยนตร์ไปจนถึงการเป็นนักร้องรับเชิญอีกมากมาย อาทิละครเรื่อง ดาวจรัสฟ้าทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ละครเรื่องดอกคูณเสียงแคนทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ละครเรื่องมนรักหนองผักกะแยงทางช่องสามเป็นต้นครับด้วยเอกลักษณ์ความเป็นนักร้องหนุ่มเสียงอีสาน ประกอบกับน้ำเสียงของเต๋าภูศิลป์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นเนื้อหาเพลงที่สะท้อนถึงความเป็นลูกทุ่ง และเรื่องราวต่างๆ ออกมาได้เป็นอย่างดี จึงทำให้ทุกงานเพลงของผู้ชายคนนี้ มีกระแสตอบรับที่ดีมาโดยตลอดครับ ที่ผ่านมาเต๋าภูศิลป์ไม่ได้มีดีแค่การร้องเพลงเท่านั้น ในเรื่องของงานแสดง เขาก็สามารถถ่ายทอดบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายออกมาได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะงานเพลงที่เกี่ยวข้องกับอีสานซึ่งผลงานการแสดงส่วนใหญ่ของเต๋าภูศิลป์เขาก็จะรับหน้าที่ร้องเพลงประกอบด้วย ล่าสุดเขามีผลงานภาพยนตร์เรื่อง ฮักเจ้าอีหลี โดยมารับบทเป็นบักเคน ตลกน้อยร้อยลีลา ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ถือเป็นงานหนังเรื่องที่สามของเขาที่ได้แสดงไว้หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เต๋าภูศิลป์มีผลงานการแสดงภาพยนตร์อยู่สองเรื่องด้วยกัน คือ อ้อมกอดเขมราช และผู้บ่าวไทยบ้านสองตอนแจกข้าวหาแม่ใหญ่แดงสำหรับภาพยนตร์ฮักเจ้าอีหลีต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานของเต๋าภูศิลป์ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากครับเพราะนอกจากเขาจะมามอบความสนุกสนานและเสียงหัวเราะจากการเป็นตลกหนุ่มท้ายแถวคณะหมอลำชื่อดังแล้วเต๋าภูศิลป์ยังได้ถ่ายทอดเอกลักษณ์ความเป็นหมอลำรวมถึงวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมชาวอีสานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกด้วยครับถึงแม้ว่าผลงานเรื่องนี้จะรวมเอานักแสดงเสียงดีมากฝีมือไว้หลายคนแต่ก็ต้องบอกว่าเต๋าภูศิลป์หรือบักเคนในเรื่องก็ถือเป็นตัวละครสำคัญตัวหนึ่งที่จะมาสร้างสีสันให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ชนิดที่ว่าได้รับบทเด่นเลยทีเดียวครับโดยภาพยนตร์จะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศต้องบอกว่าการถ่ายทอดผลงานภายใต้กลิ่นไอความเป็นอีสานของเต๋าภูศิลป์ไม่ว่าจะเป็นงานเพลงหรืองานแสดงล้วนแต่เป็นผลงานอันโดดเด่นและเป็นเสน่ห์ชวนติดตามในตัวเขาได้เป็นอย่างดีเขาถ่ายทอดความเป็นหนุ่มอีสานออกมาด้วยความภาคภูมิใจภายใต้ฝีมือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เต๋าภูศิลป์ไม่ได้มีฐานแฟนคลับที่เป็นพี่น้องชาวอีสานเท่านั้นแต่เขายังมีแฟนคลับอยู่ทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันตกหรือภาคใต้ต่างรู้จักนักร้องนักแสดงลูกอีสานคนนี้เป็นอย่างดีและพร้อมที่จะสนับสนุนผลงานของเขาเรื่อยไปครับ